สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรถ Revo 2.4 นะคะ Z Edition ค่ะ เป็นกระบะตอนเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดา เข้ามาทำเป็นเกียร์ ออโต้ขับ 2 นะคะ ใช้เกียร์ใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ขับ 2 6 สปีดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่ก็เป็นเพลากลางนะคะ ตรงรุ่นค่ะ อันนี้ก็ให้ลูกค้าใส่เบาะแยกมานะคะ เพื่อที่จะได้ติดตั้งไอคอนโซลกลางตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ไอตรงช่องเกียร์ธรรมดาเราก็อุดปิดไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาคันเกียร์มาติดตั้งค่ะ คันเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้ช่างกำลัง ถอดชุดคลัตช์นะคะ อันนี้เกียร์ธรรมดาเรายกลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้กำลังดูถอดหม้อน้ำเกียร์ธรรมดาออกอยู่นะคะ เกียร์ธรรมดา ไอหม้อน้ำเกียร์ธรรมดามันจะไม่มี oil นะคะ อันนี้เป็น หม้อน้ำออโต้ที่เราเตรียมไว้ค่ะนี่ค่ะ มันจะมี ออยเกียร์ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอาอันนี้ใส่ไปค่ะ อันนี้ก็เป็น ขาคลัตช์ขาเบรกนะคะ ที่ถอดออกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นขาเบรกออโต้เข้าไปค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะดูฝั่งนี้ เดี๋ยวพอถ้าใส่เบาะแยกมามันจะติดตั้งไอคอนโซลกลางตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ใส่ไฟวีนไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกนี้ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาที่ เรายกออกนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา6เกียร์ค่ะ อันนี้เป็นเรือนไมล์ออโต้นะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นไฟบอกเกียร์ตรงนี้นะคะ กล่องเครื่องค่ะ แล้วก็อันนี้มีแถม Paddle Shift ไปด้วยนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนสไปรอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ไปเพื่อให้ใช้ Paddle Shift ได้นะคะ อันนี้ติดตั้งคอนโซลเกียร์ไปแล้วนะคะ เป็นชิ้นล่างค่ะ แล้วก็ติดตั้งคันเกียร์แล้วนะคะ อันนี้ช่างไฟกำลังทำสายไฟอยู่ค่ะ อันนี้ก็ร้อยแล้วเดี๋ยวก็ มาออกตรงนี้นะคะ อันนี้เปลี่ยนจอไมล์เป็นของออโต้ค่ะ ก็เดี๋ยว ของเกียร์ธรรมดาถอดออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวทำไฟก่อนแล้วก็ค่อยมาประกอบเข้าไปนะคะ แล้วก็ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ช่างกำลังยกขึ้นอยู่นะคะ นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขับ2นะคะ แล้วก็ หม้อน้ำออโต้ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กำลังประกอบ กระจังหน้าอยู่ค่ะ อันนี้ก็ยกเกียร์ขึ้นแล้วทำไฟเสร็จแล้วนะคะกำลังติดเครื่อง เติมน้ำมันเกียร์แล้วก็เช็คน้ำมันเกียร์อยู่นะคะน้ำมันเกียร์ก็แนะนำให้ใช้เป็นของโตโยต้านะคะ เนี่ยค่ะสำหรับ ลูกค้าบางท่านที่ยังไม่ทราบนะคะเป็นไอพวกรถ Revo อะค่ะเกียร์ออโต้จะไม่มีไม้วัดน้ำมันเกียร์แล้วนะคะจะเติมจะถ่ายจะเช็คก็คือ เนี่ยค่ะจะต้องข้างใต้นี้อย่างเดียวเท่านั้นรูเติมนะคะ ตัวเติมก็คือที่ช่างเอามือจับหัวนั้นนะคะส่วน ตัวเช็คนะคะ ตัวเช็คจะเป็นตัวนี้ค่ะนี่เดี๋ยวถ้าเราเติมเข้าไปแล้วมีน้ำมันออกมาก็คือแสดงว่าน้ำมันใช้ได้แล้วนะคะ เป็นตัวเช็คล้นค่ะส่วนตัวถ่ายนะคะน็อตถ่ายจะเป็นน็อตตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเกียร์นะคะเสร็จแล้วก็จะลองเกียร์ค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะอันนี้เป็นตอนเดียวนะคะถ้าลูกค้าใส่เบาะแยกมาเราก็จะใส่คอนโซลกลางให้แบบนี้เลยนะคะชิ้นบนชิ้นล่างค่ะราคารวมเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะคะใส่ให้แล้วก็อันนี้เป็น กล่องเครื่องนะคะแล้วก็เราทำไฟเดินเข้าไปค่ะ
มาแลกกันเลย
อันนี้ก็ มาเก็บสายไฟนิดหน่อยนะคะให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นหม้อน้ำออโต้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยน กระปุกน้ำมันเบรกนะคะเป็นของออโต้ค่ะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะมีตัวต่อออกมานิดนึงให้เข้ากับปั๊มคลัตช์นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะลูกค้าให้เอาฟองน้ำตรงนี้ออกให้ด้วยนะคะจริงๆถ้าให้แนะนำก็ควรเอาออกนะคะเพราะตรงนี้มันจะอุ้มน้ำค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยตรงนี้จะผุค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองเกียร์ค่ะ นี่นะคะน้ำมันเกียร์แนะนำไม่ใช้ของโตโยต้าค่ะอันนี้ก็ WS นะคะจะใช้ได้ของเกียร์ออโต้5 สปีดกับเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะ ขับ2ขับ4ใช้น้ำมันเกียร์ตัวเดียวกันค่ะ
เต็มได้ไหม
แล้วก็อันนี้นะคะขาเบรกออโต้เราก็เปลี่ยนมาให้แล้วค่ะแล้วก็ นี่ค่ะเกียร์ออโต้นะคะอันนี้เป็นไมค์ตัวถูกสุดนะคะก็จะตรงรุ่นของตัว ตอนเดียวค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่ที่มันเป็นจอกลางนะคะมันก็จะต้องมาเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีก โอเคเดี๋ยวให้ช่างลองนะคะ อันนี้หลักๆก็คือลอง คร่าวๆว่าเกียร์เข้าครบทุกเกียร์ไหมนะคะเราจะได้ไม่ต้องขึ้นลงรถบ่อยอะค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ จะไปลองวิ่งถนนอีกทีนึงนะคะว่า รถ เปลี่ยนเกียร์เป็นยังไงบ้างนะคะ
พอแล้ว ยังไม่ออกมา
ได้ยังลองได้ยัง แป๊บนึงขันน็อต อันนี้เราแถม Paddle Shift ไปให้ด้วยนะคะ
อืม
ก็เนี่ยค่ะ
พักมาครับ เพิ่มเกียร์
อันนี้เป็นเช็ค Paddle Shift นะคะ
ลดเกียร์
ว่าเราใส่ไปแล้วมันใช้งานได้ไหม
ใช่
แล้วก็เช็คตำแหน่งคันเกียร์ใช่ไหมคะ
Eco Power บัง
เอาออกไปเลยก็ได้ค่ะ ติดอยู่
บังนะ
โอเค แล้วก็มีเช็คตำแหน่งคันเกียร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ว่า ที่จอนะ กับตรงนี้ตำแหน่งตรงกันไหมนะคะ
ดึงออกไหม
โอเค ลองได้เลย อันนี้เป็นออโต้ค่ะ ล้อลอยนะคะ รอบจะไม่ตรง
ลองคร่าวๆพอนะครับ ลดเกียร์ครับ เพิ่มเกียร์โอเค ลองแค่นี้พอครับ
โอเค อันนี้ก็แล้วบวกลบที่คันเกียร์ค่ะ
โอเคครับเราจะลองใหม่
อันนี้นะเดี๋ยวเราลอง เมื่อกี้ลอง paddle shift ไปเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ
พอ
อันนี้ก็คือเราจะลองคร่าวๆว่าเกียร์ลูกนี้มันใช้งานได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งถนนอีกทีนึงเพื่อให้มันมีแรงเสียดทานนะคะ แล้วก็ดูจังหวะเปลี่ยนเกียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ มาลองเกียร์ค่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวเตี้ย Revo 2.4 นะคะ ตอนเดียวค่ะ มาทำเป็นเกียร์ออโต้ขับ2นะคะ อันนี้ที่เราใส่ไปก็จะเป็นคอนโซลทั้งชุดนะคะ แล้วก็คันเกียร์ เรามี Eco Power นะคะ ก็ใช้งานได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยว กด Eco Power หน่อยได้ไหมคะ
ครับ Eco Mode นะครับ ตัวนี้เป็น Power Mode
แล้วก็ Paddle Shift นะคะ
แล้วก็ Shift นะครับ ใช้งาน Paddle Shift เกียร์5นี่6โอเค
อันนี้ก็เปลี่ยนเกียร์ smooth ดีนะคะ เราก็มีบวกลบที่คันเกียร์นะคะ เขาหักมาปุ๊บ ก็
ใช้งานได้ครบครับ
ใช้งานได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองวิ่งรอบสัก100นะคะ
เดี๋ยวต้องยูเทิร์นฝั่งนู้น
ความเร็ว 100ดูว่ารอบเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องยูเทิร์นกลับมาฝั่งนี้
ค่ะ
ตอนนี้90ก็น่าจะประมาณ1,000 1,300 80 90 1,200 1,300
เกียร์หกยังคะ
ยังครับ ให้รถลอยตัวก่อน เกียร์6แล้วครับ
อันนี้รอบเท่าไหร่คะ
1,500ครับ
100รอบ1,500นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะลองคร่าวๆค่ะ อันนี้ก็มาเช้าเย็นรับรถกลับได้เลยนะคะ